ก่อนนะ ถลอกไม่สามารถไปเย็บได้นะแผลแบบนี้นะลูกนะมันเป็นรอยถลอกนะครับ มีการข่วน ก็ทำแผลสะอาด แผลก็จะ หายเร็วนะคะ ตอนนี้ ครูจะเช็ดด้วย ยาฆ่าเชื้อเบตาดีนนะ ฆ่าได้แม้กระทั่งเชื้อบาดทะยักนะลูกตอนนี้นะ แต่เราต้องทำแผลให้เร็ว ใช่ไหม ให้เร็วคือขนาดไหน ภายใน 6 ชั่วโมงเนี่ยหนูต้องได้รับการทำแผลแล้ว อย่าปล่อยทิ้งไว้ เช็ดให้เป็น รูปก้นหอยหรือเลขหนึ่งนะคะทำแบบนี้นะ เช็ดจากข้างในมาข้างนอก
นี่ครูสอนผมหรือเปล่าครับ
ใช่สอนพวกเราด้วยสอนน้องด้วย อ่ะคราวนี้
ถ้าปล่อยไว้จะโดนตัดขาเลย
มันไม่ตัดแต่หายช้าเลยติดเชื้อ โอเคไหมใช้แบบนี้นะ
ผมอยู่ต้องไปทำ
แผลเราต้องไม่เขาเรียกว่าอะไร มันต้องไม่ชุ่มนะลูก
ใช่
ต้องไม่ชุ่ม
โอ้ยพี่เผลอขำมาดิ
ร้อนไหม
ร้อนไหม หวังดีจริง
มีน้ำอยู่นะ
ฮะ
โอ้ยอย่าพูดเลยมือหนูมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำทำอะไรจ๊ะ จะมาอาบเหรอ ฮะ
น้ำในคล้ายๆ
เดี๋ยวปล่อยให้แห้งแล้วทำแผล ปิดแผลนะ เราจะไม่ปิดตอนที่มันชุ่มๆมันจะเพาะเชื้อ ห้ามเป่าน้ำลายเราหรือลมหายใจเรามีเชื้อโรค ห้ามเป่าด้วยปากเป่าให้เป่าแบบนี้ได้ รอแป๊บนึง ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซนะคะ ก๊อซสะอาดเนอะผ้าก๊อซ sterile อันนี้มีไว้เพื่อแบบแผลขนาดใหญ่โดยเฉพาะนะ แล้วมันก็ได้ใช้จริงๆนะลูก เนี่ยมันได้ใช้จริงๆใช้งานได้
แบบนี้กี่วันหายครับ
ก็ไม่เกิน 5 วันแผลจะแห้ง ถ้า ไม่โดนน้ำเห็นไหมไม่ให้มันชุ่ม แล้วก็ทำแผลทุกวัน
ผมไม่อาบน้ำห้องเลย
ไม่อาบน้ำไม่ต้องอาบ
อันนี้ไม่ต้องอาบน้ำแล้วอยู่
5 วัน
5 วันได้ไหม ก็อาจจะเน่าได้ ไม่มีผู้ช่วยต้องทำเอง
ยืนถ่าย
กดตัดได้แล้วลูกเดี๋ยวพันผ้า ช็อตเลย พอมันมีเหงื่อลูกมันจำเป็นที่ต้องพันผ้าเนาะ เพื่อไม่ให้มันหลุด
เนี่ย
พ่อบริจาคได้เหรอคะ
พ่อค่ะพ่อวันนี้
อ๋อพ่อเนาะ
พ่อจะ
พัน ให้ได้สัก 2-3 รอบนะครับ
พ่อจะมาบริจาค
ถ้าสมมติผู้ปกครองหนูบริจาค
เป็นมัมมี่อะ
แล้วหนูต้อง ถ่ายส่ง
ก็คือถ่ายแต่แล้วก็ลงในนี้แหละแนบลง
จริง
หรือจะถ่ายรูปพ่อตอนบริจาค
อ๋อ
ถ้าไปโรงพยาบาลหนูเสียไม่ต่ำกว่า
โลหิตด้วยก็ได้
หนูคือตอนนี้น่าจะเป็นช่วงหนูเรียนช่วงนั้น
3,000 บอกไว้เลยไปทำแผล ถามน้อง
อ๋อไม่ได้ใช่ปะ
ถามน้องใบตาลได้น้องใบตาลไปเมื่อวานหมดไป2,000
หนูไม่แน่ใจว่าต้อง
ไม่งั้นฝากถ้า
ล้างแผล
โอเค
ฝากเขาไม่ได้ก็เอารูปมันจะเป็นต้องส่งรูปไหมหรือรูปเดียวได้
สแกม
สองลูกค่ะ
ประมาณเขาสแกมแล้ว
เขาให้ถ่ายเอาไว้แบบ
ไม่เสียเลย
เออ
ให้พ่อเซลฟี่ก็ได้
ที่นี่ไม่เสียเงิน
ไม่ได้
พี่จะอยู่
ที่ทำให้ฟรี
อะไรนะ
ยังไง ตัวต้องมาบ่อยๆครับตัว
ใช่อยู่โซน
ฟรีฟรีฟรี
มาบ่อยๆอ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้
<laughs> ไม่ดีมั้ง
ไม่งั้นให้พ่อเซลฟี่ไหม
ครูว่าไม่ดีนะ
ไม่ถ่ายได้ค่ะ
เออให้พ่อเซลฟี่แบบ กับเจ้าหน้าที่แถวนั้นก็ได้เออเซลฟี่แล้วก็ลง
ได้ ได้แล้วก็อันนี้ให้ถ่ายส่งไป
หล่อเลยเนี่ย
ใช่ใช่ เออใช่อันนี้รูปหนึ่ง
เอ๊ะ
ใช่
กูจิ๋ว
ต้นกล้าไข่ทอดแล้ว
จ้ะ ว่าถามได้เลยลูก
ถ้า ถ้าจิตอาสาลงจิตอาสาบริจาคโลหิตในไลน์น้องปันยิ้มคือพ่อน้องจะมาบริจาคนี้เราควรจะถ่ายรูปนี้รูปหนึ่งและอีกรูปเป็นรูปตอนพ่อน้องเซลฟี่
ได้ค่ะเพราะว่าเรามีใบอยู่แล้วโอ้เนาะ
พ่อเซลฟี่
มีใบอยู่แล้วลูก
หรือไม่ก็ให้คนเจ้าหน้าที่ถ่ายให้ก็ได้
แล้วใบนั้นน่ะจะบอกเลยว่าบริจาคให้ใครเป็นชื่อหนูหรือชื่อใครจะมีชื่อนักเรียนด้วยนะลูก
อันนี้
มันค่อนข้างจะแบบ รอบคอบเลยก็ว่าได้นะส่วนพี่ๆบริจาคถึงจะได้เกียรติบัตรนะคะพวกเราอ่ะเชิญชวนเลยนะลูกช่วยกัน
หรือไม่งั้นหนูมาหาคนนอกรอบ
เผื่อมีภัยสงคราม
อ๋อ
อันนี้หนูจะให้พ่อถ่ายไว้ก่อน
บ้านเมือง
มันเจ็บไหม
เพราะเข้ามา
เรียบร้อยนะคะ
พรุ่งนี้
ให้พ่อเซลฟี่ก็ได้
ครับ
ถ้าบอกว่า